สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ ได้ยินไหมได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ ก็เกมนี้ก็เหมือนเดิมครับก็คือ เด็กๆที่เข้ามาเล่นกับลุงเนี่ยไม่ค่อยเปิด ไมค์กัน
Never wanted to come to this place, but my choices were limited.
บางคนถามว่าทำไม ลุงไม่เปิดไมค์คุยกับ เอฟ ซี จริงๆแล้วลุงเปิดนะเปิดทุกเกมเลยแต่ว่าน้องๆเนี่ยไม่ค่อยเปิดแค่นั้นเอง คือการที่เราไม่เปิดไมค์เนี่ยข้อเสียของมันก็คือเราไม่สามารถเล่นทีมได้ ถ้าเราเล่นทีมเนี่ยเราไม่สื่อสารกันไม่เปิดไมค์คุยกันเนี่ยก็คือมันเล่นยากครับช่วงหลังลุงลุงก็อาจจะเล่นเป็นโซโล่บ้างหรือเล่นคู่บ้าง แต่ทีมเนี่ยคือน้อยครับเพราะว่าถ้าเราสุ่มทีมแล้ว สามคนไม่มีคนเปิดไมค์เลยหรือสี่คนเราเนี่ย ไม่เปิดไมค์คุยกันเลยเนี่ยคือมันเล่นทีมไม่ได้ เราจะสู้ทีมที่เขาเล่นเข้าขากันแล้วก็เปิดไมค์คุยกันไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูในเกมครับว่าเกมนี้คือน้องๆไม่เปิดไมค์เหมือนเดิม แล้ว เราจะเล่น จน บูย่ากันไหมหรือจะลบกันเกมนี้ลองมาดูในเกมครับ เกมนี้ลุงก็พาน้องเขาลงที่โรงสีเหมือนเดิมครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลุงจะลงที่โรงสีใครที่ลงแรงแล้วอยากเจอลุงก็ มาหาได้ที่โรงสีได้เลยครับลุงจะลงที่โรงสีประจำเลย สังเกตดูทุกเกมเลย ก็ในเกมนี้ก็เหมือนเดิมแหละก็คือช่วงต้นเกมเราอาจจะฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนไม่ต้องรีบครับ ถ้าอยากได้แต้มอยากบวกฟาร์มของให้ได้สักนิดนึงแล้วค่อยดวล แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเจอคน ก็ต้องงัดกันครับวัดที่ skill play กัน โอเคครับจังหวะนี้ลุงเจอคนแล้ว โอเค คือเราเจอไม่ตึงต้นเกม อ่ะเดี๋ยวเราล่ากันต่อเลย ปกติลุงก็ไม่แคมป์อยู่แล้วครับสายบู ใครที่เล่นกับลุงก็น่าจะรู้อยู่ ข้างหน้ามีตัวเดี๋ยวเราเข้าไปแจมได้เลยจังหวะนี้
Double kill.
ด้านหลังมีตัวหนึ่งเดี๋ยวเราให้เพื่อนเลยตัวนี้ จริงๆเกมนี้ลุงตั้งใจมารีวิวกระเป๋าด้วยแหละ ลุงว่ากระเป๋าฟรีตัวนี้สวย น้องๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกลุงได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราล่ากันต่อเลยเกมนี้ ยาวๆครับ อีกยี่สิบตัว เพิ่งจะได้แค่สองคิวเอง ตาล่าเราอยู่ด้านบน เกมนี้ลุงก็ติดชิวหน่อยเล่นไม่ยากครับเกมไม่ตึงเท่าไหร่
Triple kill.
อย่าประมาทคู่ต่อสู้นะครับถึงแม้จะแต่งตัวไก่บางครั้งเราประมาทไม่ได้ เวลาเราเจอโถมเนี่ยสองสามตัวเนี่ยคือเราบางครั้ง เราอาจจะเสียท่าเขาได้ จังหวะนี้ลุงวางระเบิดไว้ก่อนเผื่อเขาตามมาครับ อ้าวเรียบร้อยครับ
Dominating.
ฟาร์มของให้สบายใจเลยครับ เพื่อน ดาวแล้วเราก็ปล่อยปล่อยไว้ก่อนปล่อยให้ตายครับปล่อยให้เป็นผู้ ผู้ชมไปก่อน เพราะว่าน้องๆไม่เปิดไมค์ก็นั่งชมไปก่อนครับตอนนี้ ลุงขอฟาร์มชิวๆก่อน เกมไม่ตึงครับเกมไม่ตึงเราก็ชุบวงได้จริงๆลุงมีเหรียญนะ เหรียญตั้ง สี่พัน เหรียญนะแต่ลุงเลือกที่จะชุบวงเพราะว่าลุงมองว่ามันไม่ตึง แอคโชว์เลยครับเครื่องแหลกเลย สองตัวสองตัวขนสลิงมาครับ ยังมีคนเล่นนอกหมอกอีก จังหวะนี้ลุงไม่รีบนะครับ ค่อยๆเล่นไป ตัวนี้น่าจะขึ้นบ้านนะครับเดี๋ยวเราหาเหลี่ยมเอา ถ้าเราวิ่งตรงอาจจะเสียท่าได้ ยังไม่เห็นนะครับว่าอยู่บนบ้านกี่ตัวเดี๋ยวลองวิ่งลองเชิงดู จังหวะนี้ดาวหนึ่งครับรีบชาร์จเลย อย่าปล่อยโอกาสครับ ถ้าปล่อยโอกาสเดี๋ยวเพื่อนมันชุบได้ เอาเพื่อนไม่ได้อยู่บนบ้านครับ น่าจะอยู่บนบ้านแค่ตัวเดียว ชัวร์ครับมีตัวเดียวครับเพื่อนน่าจะอยู่นอกบ้านแล้ว มีคนทำลายระเบิดลงนะครับจังหวะนี้น่าจะอยู่ในบ้านบ้านไม้ตัวหนึ่ง เพื่อนโคตรใจร้อนเลยวิ่งชาร์จเลย
Rampage!
บนเนินเขามีตัวครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ถอยไม่ได้นะครับต้องต้องงัดอย่างเดียว เรายังได้เปรียบอยู่เพราะว่าเราอยู่ในวงครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือวงเริ่มบีบแล้ว ดาวไปหนึ่งครับ จังหวะดาวนี่ก็ตามสเต็ปลุงครับลุงชาร์จเลย คนนี้นี่รักเพื่อนน่าดูครับ เพื่อนล้มไม่ชุบนะครับวิ่งหนีอย่างเดียวเลย ชมรมคนรักเพื่อนแห่งปี จวดไปครับ
Killing spree!
สุดยอดครับทีมสุดยอดครับ กลับมาที่กระเป๋าเหมือนเดิมลุงก็ยังว่าของฟรี ของฟรี กระเป๋าใบนี้ลุงว่าสวยนะคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์บอกอีกทีนะครับ งานนี้ชิลแล้วครับชิลแล้วเหลือหกตัวรวมตีลุงด้วย มีโอกาสบูย่าสูงครับ เด็กๆคนไหนจะเล่นกับลุงก็ ทิ้งไลน์ ไอ ดี เอ้ยทิ้ง ไอ ดี ไว้นะครับ ยู ไอ ดี ไว้หรือแอดไลน์มาหาลุงก็ได้ ทักส่วนตัว
Killing spree!
เกือบไม่รอดครับ ชิวๆครับสองสองแล้ว เพื่อนน่าจะเอาอยู่ครับจังหวะนี้ ยืนรอเลยจังหวะนี้ แจ๋วครับทีมแจ๋วครับ
The Yagami's name will.